แอมป๊อปเป้
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสามกษัตริย์คูเวตวันนี้อยู่ในช่วง อี พี ที่สองเราจะ มายิงจิ้งจกนะครับเพราะวันนี้เมื่อเมื่อวานผม สอนวิธีทำยางอะไรแล้วนะครับวันนี้จะไปล่าจิ้งจกกันครับ
ลูกนี้เสียปั๊บนะถูกไหม บ้าแล้วไอ้สัตว์ มึงว่าแล้ว
อย่างไงอย่างไงฉันพูดไอ้ฉันพูดอย่างไง
ครับตอนนี้ยิงไม่โดนครับเซียนปาล์ม
อีก
อย่างไง
ทางไหนอีก
ยางหายด้วยครับวันนี้
อีกบนนี้
หลานที่เป็น ย้ายลูกพี่ช่าง
เจอนกครับท่านผู้ชมนกตัวนี้น่าจะสดสวยฮามฮามเลยครับน่ายิงมากครับ
บอกเลยย้ายรถพี่ช่างไปร้านที่เป็น
วันนี้ครับเราจะไปร้านเจ๊เบนนะครับเพราะว่าร้านเขาว่างอยู่นะครับไม่มีใครซื้อ
โอเคไปกัน
ยุต่อครับท่านผู้ชมไปเลยกันครับ
มาจากอันละ
บุดุ้งยางเลย
โอ้ย
ดุ้งยางเลย
นี่ครับ
ขี้ไก่ครับ
นี่กวดกวดกวด นิกกี้ของเรา
ตัวแรก
กระโดดตบเมื่อตะกี้
ตัวใหญ่อยู่นะ
ดิบดิบถือดิบอย่างกว่าดิบไม่กลัวหรอกกันเถือะเดี๋ยวกูล้างของกูเจ็บขี้ไก่ด้วย
ไม่เราถือเองไอ้แบบนี้เอาไปแกงต้ม
มาแล้ว
เอาไปแกงส้มอร่อยเลย
เรื่องตัวนึงจับ อย่างงั้นเลยเหรอเล่า
ยังไงกัน
เร็วๆในมึงมีจับจิ้งจอกล่ะ
นี่ เอาครับนี่
อย่างอ่ะ
อายหวานเจี๊ยบ
ยัง
ใส่ครับ
เต็มไม้เลยล่ะ
อุ้ยตาโตมาก
ยัง ยัง
ยังที่บนนี่ วันนี้ลูกพี่
ดูเรามาเว้ย
อันนี้ตัวกูบางนิดเออวันนี้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
นี่ครับลูกพี่นิกกี้
กูบางนิดเสือตัวของนี่อ่ะ
บัวเดิน
ผมหลอกวิ่งเร็วนะ นี่โอ้โหไม่ได้เลยเหรอเดี๋ยวนะ
ซีมินีดอมดอมดอมเยี่ยเย่
เอาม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 าเอา มาเหยียดมันมา
มันหยิบมันหยิบมันหยิบคู่เวทมันหยิบคู่เวท
ตอนนี้เราจะย้ายไปไป
มันหยิบคู่เวท
มัสยิดกูเห็นนะครับ
นี่ เห็นตั้งนี้เลย
สีตาครับมันจ้าเสียเหลือเกินครับ อู้ลูกหม้อแกง
นะเดี๋ยว เดี๋ยว จุกมั่งเดี๋ยว
เฮ้ยบังชาฟี่
นี่ไอ้ติ๊บไม่เอาเนี่ยเอา
เอาขวดขวดนะขวด
อุ้ยโอ้ ตัวเอียด สั้นหมดมึงสั้นหมดโอ้
จับเข้าไปเลย
นี่มึงต้องมาสู้ตรงนี้ได้
อ๋อกูเลยเอาได้บ้าไม่เร็ว
เราแจ้งไป
นั่นนกนี่นกป่า
นี่
กูเห็นนานเลย
ไม่เงินหรอก
ไหน
เอาต่าง
ไหนหรอก
รีบลงรถไฟแล้วไป
ไหน
นั่น ชิมมันเข้าเลย ตรงนี้คือที่ที่เราจะยิงถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เสียยางร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะมันอยู่เลยเหรอ
ตุ้งจ๊ะจ๊ะตุ้งจ๊ะตุ้งจ๊ะจ๊ะตุ้งจ๊ะตุ้งจ๊ะจ๊ะตุ้งจ๊ะ
อ๋อ
เอ้านั่นน่ะนี่ครับยิงเอ้า
เออตกใจ
เอาครับเอาครับ
ตูบลาวตูบลาวกูลือในดาวตัว
นี่ครับ
ไอ้เหี้ยตัวนี้ดูตัวนี้ดูอ้าวอ้าว
มึงจับแต่เดียว
ตัวบัก
มึงจับได้เดียว
มันปัดหาง
เราจะมาเราไปไหนเราสามารถแจก
นิกกี้ครับ
ใส่หางไปด้วย เพื่อความอร่อย
ครับอร่อยได้กลมกลืนกลมมันครับ
ไหนอะยา พูดลาว
ไม่พูดเหรอวะ
ดูบ่อยยาจริงเหรอ
โอ้ย
เด็ก
โอ้ยคนหล่ออาย เอานี่ครับ เราจะมา โปรโมทร้านนะครับ นี่คือร้านเจ๊แบนครับเป็นร้านเก่าแก่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนบอกด้วยครับ
เป็นร้านเก่าแก่เลยนะครับ มาซื้อกันได้ครับที่เกาะนางคำหมู่แปดครับ อันนี้เก่าแก่ครับ ของในร้านมีเต็มเลยครับ เราโปรโมทให้นิดนึงครับแล้วไปเลจิ้งจกกันต่อครับ ระวังรถไฟรุดอ่ะ เราดีกับบังเรารถไฟรุดเลยในบ้าน
ดีดีเขาอ่านใช่ไหม
มันหลวดแล้วนะ
และนี่คือผลหัน
ขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
จากสามกษัตริย์คูเวตบายบายกัน